สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะเป็นการเดินทางในรอบ 2 ปีของซาร่านั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราจะบินกันไปที่ออสเตรเลียนะคะก็คือเราจะไปซิดนีย์กันนั่นเองนะคะวันนี้ ตื่นเต้นมากเลยนะคะวันนี้นะคะเราบินกับ Business Class นะคะของ Emirates Airlines นั่นเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะเงียบมากนะคะสนามบินวันนี้ แล้วเราก็มาถึงออสเตรเลียแล้วนะคะวันนี้นะคะเราพักที่บ้านของพี่สาวนะคะที่แถว Granville นะคะติดสถานีรถไฟฟ้าเลยคือเข้าเมืองง่ายมากนะคะแล้วก็แถวนี้ก็ร้านอาหารเยอะนะคะแล้วก็คิดถึงมากๆเลยนะคะก็คือลิต้านั่นเองนะคะตอนนี้ชีผอมและสวยมากแล้วก็เรา move มานะคะที่ Opera House นั่นเองก็คือช่วงนี้อากาศของท่านจะหนาวนะคะแล้วก็มีฝนตกเกือบทั้งอาทิตย์เลยแต่วันที่เรามาเนี่ยโชคดีนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอากาศดีมากแล้วก็ วันนี้เรามีกิจกรรมนะคะก็คืองาน Thailand Grand Festival นั่นเองเราจะมาโชว์นะคะเป็น performance นะคะแล้วก็ เป็นการร่วมงานกับกงสุลนะคะคณะกงสุลแล้วก็สถานทูตไทยนะคะเพื่อโปรโมทประเทศไทยนะคะแล้วก็ในงานก็จะมีอาหารแล้วก็มีทัวร์ต่างๆนะคะแบบว่างานนี้ไม่ได้จัดมาเกือบ2ปีนะคะตอนนี้ก็จัดกลับมาจัดอีกรอบหนึ่งก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะคะอันนี้ก็เป็นโชว์ของน้องซาร่านั่นเองนะคะกับพี่สาวอีก2คนนั่นเองก็เป็นโชว์ เป็นการร่วมโชว์ของคณะ Beauty Queen Thailand นั่นเองนะคะ
ชนละหัวใจไก่ชนอ่ะ ไก่ชนละหัวใจไก่ชนรักสู้รักชนแล้วใจไก่ชน ชีวิตไก่ ก็คล้ายคน ชีวิตคนละก็คล้ายไก่ชนนะ
มันมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาเดินเล่นแถว Skerki นะคะก็ Signature นะของออสเตรเลียของซิดนีย์เลยนะคะก็คือ1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะนั่นก็คือ Opera House นั่นเองนะคะ ก็อากาศดีมากนะคะวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะเพราะว่าช่วงที่ซาร่ามาก็คือแบบฝนตกหนัก มากๆค่ะแล้วก็เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่ที่ Sydney นะคะ Sydney นั่นเอง พาเพื่อนๆมาดูนะคะว่า อะไรยังไงเนาะ พามาเดินชมก่อนเบาๆนะคะ และตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะ คือ Opera House เอง วันนี้มาคนเดียวเนาะแล้วก็ไม่ได้ไป ชวนเพื่อนอะไรมานะคะ ก็เลยแบบ มาเดินเล่นๆเนาะมาเดินเล่นๆแล้วก็เดิน เล่นของเราไปนะนี่เราก็ได้ดูนี่คือสะพานนะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นOpera House แต่ว่า ตรงนี้เคยเข้าไปข้างในเลยนะแต่ว่า signature เนาะก็คือตรงนี้ ถัดมานะคะวันนี้เราจะมาปาร์ตี้กันนะคะ เราจะมาดูโชว์ของแม่นิวลดานั่นเองนะคะ นางโชว์ drag queen แนวหน้าของ Sydney เลยนะคะนี่คือคนนี้คือยืนหนึ่งนะคะสร้างชื่อเสียงกับคนไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ สาวแสงมากนะคะ ก็ยังมี drag queen อีกหลายคนนะคะที่มีชื่อเสียงนะคะใน Sydney นะคะไม่ว่าจะเป็น เยอะแยะมากมายเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องไปต่อที่ Ivy เท่านั้นนะคะก็คือเป็นคลับที่ยืนหนึ่งนะคะอยู่ที่ออสเตรเลีย Sydney นั่นเองนะคะโอ้โฮคุณแม่เต้นใหญ่เลยนะคะ battle กับผู้ชายเกาหลีเวอร์นะคะคุณแม่ วันนี้นะคะก็วันหยุดนะคะเราก็มาช้อปปิ้งกับคุณแม่นะคะวันนี้เราก็โดนทุบกระเป๋าไปนะคะ คนละ2ใบนะคะ โอ้โฮไม่มีใครเหยียบเบรกเลยค่ะ สินค้าแบรนด์เนม Sydney นะคะที่ออสเตรเลียนะคะถือว่าราคาถูกกว่าฮ่องกงนะแล้วก็เราได้ tax refund ด้วยอีก 9% นะคะก็คือแบบสุดคุ้มมากไม่ซื้อไม่ได้แล้วก็ของที่เรา ไม่เคยเห็นนะคะก็จะมาอยู่ที่นี่สำหรับแบบ ที่ฮ่องกงแบบหายากค่ะที่นี่ก็หาได้นะคะเพราะว่าที่นี่ความนิยมก็อาจจะต่างกันไปอาจจะนิยมกระเป๋าใบใหญ่ส่วนกระเป๋าใบเล็กเนี่ยก็เลยมีของนะคะก็คือนี่เราได้อันนี้คือเจ้าน้อง Trio นะคะ Trio Mini Iconic เองก็คือหายากมากนะคะ ได้ยินว่าเฉพาะ VIP เท่านั้นที่สามารถสั่งได้นะคะแต่เราก็ได้มานะคะดีมากเลย ย วันถัดมานะคะ เรามาเที่ยวที่บอนไดบีชนะคะ ก็คือเป็นชายหาดที่ Sara ชอบมากๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะมันก็ฝนตกเนาะ แล้วก็มีตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็เป็นส่วนมากจะเป็นของแบบ DIY นะคะ แล้วก็เป็นอาหาร เป็นกาแฟ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือปิดเร็วมากนะคะ น่าจะเป็นตลาดเช้านะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะคะ ก็ ดีอะค่ะ ก็คือแบบว่า แปลกใหม่นะคะ ก็คือสินค้าที่เราจะไม่ค่อยเห็นตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็มาถึงวันสุดท้ายนะคะ วันนี้เราจะ move ไปที่บริสเบนนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ จะ เก็บบรรยากาศที่บริสเบนมาฝากนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย